ทุกคนคือมันเป็นอะไรที่แบบน่าภูมิใจมาก เราก็ไม่ได้เป็นแม่ที่แบบ perfect นะคะ เป็นเด็กบ้านนอกอ่ะ ไม่เคยคิดเลยว่าวันนี้แบบจะได้พาลูกๆ ดูสิดู You guys so beautiful บางคนเขาก็จะฟังภาษาไทยไม่เข้าใจ เราพาลูกๆมาแบบเขาเรียกงานอะไรนะคะน้องเข่ง
Semi formal ค่ะ
semi formal ก็คือแบบว่าเหมือน prom ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เฮ้ยเราได้มาส่ง ลูกๆ แบบ
Bro, there's an actual limo. What the hell?
แล้วทุกคนก็จะมันทุกคนมันตื้นตันใจอ่ะ
Bro, there's
แบบว่าเราก็ไม่ได้เป็นแม่ที่ perfect แต่ว่าเราทำให้ลูกเราอ่ะมาอยู่ใน formal ในออสเตรเลียได้ทุกคนนะคะเขาก็จะมี
โอ้ยน่ากลัว
มีคนมาโบกรถให้มีคนมาเปิดประตูให้เรา <laughs> อุ้ยเขาก็จะมีคนมาเปิดประตูให้แบบนี้เลยทุกคนโอ้ยไม่ตื่นเต้นนะน้องแขงนี่ลูกแม่มาอยู่เมืองนอก นี่ลูกแม่มาอยู่ออสเตรเลียอ้าวเสร็จแล้วลูกอ้าวลูก
โอเค
มีคนมาเปิดประตูให้ด้วย
แม่
แม่ล็อกประตูเอวาเขาแบบ baby sit โอ้ลูกน้องแขง I will come around okay I'll come around เฮ้ยแล้วคนก็แบบว่า คนเขาแบบยืนรอ ยืนรอตรงนี้แบบแบบนี่ รถคันนี้ยาวมาก อันนี้คืออะไร Reserve เหรอ เป็นสถานที่จัดงานน้องนะคะ จะมีเจ้าหน้าที่นะคะ มาเปิดประตูให้เลยแบบนี้เลย แต่งตัวแบบทุกคนจะใส่ชุดเดรสกันแบบสวยงามค่ะทุกคน Hey, we can say hello. Hello, how are you? Oh, you look so beautiful. Thank you. สวยมาก เพื่อนแข่งสวยมาก จริงถ่ายรูป น่าจะถ่ายรูป โอ้เด็กๆทุกคนนี่คือเด็กม .สี่ นะทุกคนทั้งหมดเนี้ยเด็กม .สี่ ของโรงเรียนนะแล้วแบบดูซิโอ้โหแต่ละคนคือหล่อมาก สวยมากหุ่นเป๊ะปังเวอร์แล้วชุดแต่ละคนโอ้โหกาล่ายังยอมเลยอะ แค่อันนั้นคุณที่เขาเปิดรถให้เราโอ้โอ้โห แล้วเด็กบางคนนี่คือแบบ บ้านรวยมาก อ๋อ โอ้โห อ๋อ คนลุกอ่ะ บ้านรวยมากมาทั้งแก๊งเลยพากันมาส่งอ่ะ โอ้สุดยอดมาก อย่างเท่อะ อย่างเท่ทุกค นเด็กมสี่อ่ะ โอ้หนู ขอจองไว้เป็น ขอจองไว้เป็นอ่าลูกเขยได้ไหมขอจองไว้เป็น ขอจองไว้เป็นอ่าลูกเขยได้ไหม <laughs> โอ้ยหล่อมากเลย ไป ด้วยขนาดไหนอะมามาทั้งแก๊งเลยอะ โอ้ my god มาทั้งแก๊ง โอ้ย my god ช่วยขนาดไหนอะมาทั้งแก๊งเพื่อมาส่งเด็กคนเดียว เด็กผู้ชายคนเดียวม .สี่ นะคะ เป็นงานพรอมของลูกนะคะ โอ้
แม่ไปคุยกับมันทำไม
มันเหรอ
เอ้า ไม่นะ
เขาหล่อ เตียลูก โอ้ย มองลูก We have to leave ลูกชาลีน We have to leave now. Bye bye ค่ะลูก I love you นะคะ Have a great night นะคะ
ค่ะ
ไป have fun ลูกมา
You can't be here. This is observation only.
นี่ไง
ครูแค่นั้นแม่ออกไป
เอาไปไปไปแล้วไม่ออกไป
แม่คนนั่งข้างหลัง
ขอโทษค่ะลูก
Oh my god.
ลูกฉันสวย ลูกฉันเลิศค่ะ ลูกฉันสวย ลูกฉันเลิศ ลูกฉันสวย ลูกฉันเลิศ เห็นไหมล่ะดูเซลูกฉันสวย ลูกฉันเลิศ ลูกฉันสวย ลูกฉันเลิศค่ะ have fun นะคะ ลูก mommy love you นะ ไปค่ะ ลูกฉันสวย ลูกฉันเลิศไปลูกไปปังปังๆลูก
Amara.